ทีนี้จะมาสาธิตวิธีการเติมลม monowheel นะครับสำหรับรุ่นที่สาธิตจะเป็นรุ่น Limited Edition สีแดงนะครับ ให้เอียงตัวเครื่องลงจากนั้นหมุนล้อนะครับ จนกระทั่งเจอจุกสูบนะครับ ให้หมุนจุกสูบลมออก นะครับ หลังจากนั้นใส่ก้านช่วยเติมลมนะครับ เข้าไป จริงๆก้านช่วยเติมเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่ารุ่นเครื่องสูบที่ใช้เนี่ยเป็นยังไง มันจะทำให้ใส่เครื่องสูบลมได้ง่ายขึ้นเฉยๆ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่ ที่สูบลมลงไปนะครับ แล้วก็เติมเข้าตามปกติ เหมือนที่เราเติมลมจักรยานทั่วไปนะครับ เมื่อเติมเต็มแล้วนะครับ ให้เราบีบดู นะครับ ทีนี้สำหรับ monowheel เนี่ย ถ้าเกิดยางอ่อนนะครับ จะค่อนข้างเหมาะกับผู้ที่ฝึกเล่นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทรงตัวได้ง่ายนะครับ เพราะว่าฐานยางเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง ส่วนยางที่แข็งเนี่ยจะสามารถทำให้เราเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามุมเลี้ยวเนี่ยจะแคบลงนะครับ หลังจากที่เราเติมลมยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดก้านออก แล้วก็ ปิดจุกลมกลับเข้าไป นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ